ล่างล้านเปอร์เซ็นเหมือนงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วก็มาล่างล้านเปอร์เซ็นสี่ห้าหกสี่ห้าหกเนาะคำเตือนคะลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมเอฟซีเป็นช่องนะครับท่านที่สามารถติดตามรับชมทางช่อง,องบ่าวีสารสิพแกนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินไทยทำต,ตอนกลางขึ้นนะครับ บบมีเวลาได้โทรหาอาจารย์วิระนะครับคลิปนี้จะตามตัวเลขของอาจารย์วิระให้กับเอกเซียงองทีเป็นเอกซีของอาจารย์วิระอยู่นะครับซึ่งตัวเลขในงวดที่แล้วนะครับอาจารย์วิระ,ะวางมานะครับวางมาสองเก่านะครับไปเข่าตัวกลับไปเข่าเก่าสองนะครับได้หลายท,าท่านที่ได้โชคนะครับที่ได้รับชมนะครับท่านที่บ่ได้รับชมในคลิปกรณ์งวดก้อนนะครับกับ มีเขามาเบิ้งแรวอย่าลืมนะครับตัวเลขของอาจารย์วีระบุตรนะครับซึ่งแอดมินจะโทรหาประสานให้ยูทูบงวดนะครับการมีเข่ามีรุดนะครับงวดที่แล้วเขาสองเก่าเขาโตกลับนะครับเนาะสำหรับงวดวันที่หนึ่งกลุ่มพันสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่นะครับตัวเลขจะได้ตัวใดจังไดยนั่นนะครับเดี๋ยวแอดมินโทรหาอาจารย์วีระเอาไปฟังเสียง อ่ะเตรียมสมุดปากกาจดไปฟังฟกันนะครับตัวเลขยกก็หลายตัวนะครับตัวเลขยกก็หลายตัวอ่ะไปฟังฟมๆกันแล้วก็จุดไปสามารถ่าชอบแจ้งคอยเอาไปเป็นแนวทางนะครับเนาะอ่ะโทรหาอาจารย์วิระกันเลยครับผมฮัลโหลดี่ผใหญ่ฮัลโหลสวัสดีครับพี่วิระครับครับสวัสดีครับ ครับก็ปิดเงีน้องสบายดีครับสบายดีวันนี้ฝนรู้สึกว่าจะตกมื้อเช้าก็ตกนี่ก็เคลิ้มแม่อยู่แล้วอ๋อเหมือนกันางกับพี่ที่บ้านก็ปล่อยมาแต่แต่ไม่ไม่ตกอ่าที่นี่ฝนตกครับอากาศก็ร้อนเย็นตอนเช้าเนาะครับแต่ว่าตอนพอสายๆมาก็ร้อนครับครับครับก็ในงวดที่แล้วในในวัที่แล้วนะตัวรี เลขสูตรของพี่วิลาที่ที่วางมาก็เข้าสองเก้านะครับพี่เข้าตัวกลับเนาะครับครับแล้วครับก็มีหลายๆท่านนะครับข้างล่างข้างล่างเอแต่ข้างบนไล่ไม่หมดมันมีห้าเก้าจะไม่ห้าเก้าไม่ชอบนะหาจจจดูเข้าับอมคมันไม่ค่อยชัดเลยพี่เอาอีก ไม่น้อยผมบันทึกเสียงเลยนะครับฮัลโหลครับบันทึกเลยนะครับผมบันทึกเสียงเลยครับผมพี่ได้ยินไหมเสียงใหญ่ครับเสียงเอดมินขาดหายนะอ๋อครับผมอาจจะอยู่ไกลสัญญาณหน่อนะครับขาดกันับแต่ของของพี่ได้ยินอยขาดขาดหาะครับของผมได้ยินชัดไหมชชดอยู่ครับพี่ ของผมใช้ก็โอเคอ่าใช้ก็โอเคอืมครับผมเอาเลยเนาะในง<ๆ>วดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยพี่จะวางแนวทางมายัางไงก่อนครับอ่าเอาลากอย่างเดียวก่อนครับเอาลากปล่อยลากอย่างเดียวก่อนให้เอฟซีไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปก่อนว่าทุววก, mm hmm. กวันเนี่ยโอ้จิ้มัปไหนเจ้ามือก็อ่านครับผมว่าโอ้จิ้มจิ้มไปสิบสองตัวนี่ไม่เอาสองตัวให อันอีกแปดตัวแทงได้ยังไงอันโอ้โปวดหัวเลยเจ้ามือเขาโคบเกี่ยวรู้มาก <c oughs> โอ้ยอยยยคร <c oughs> ับก็ซื้อไม่เป็นเลยเอาเป็นว่าคลิปนี้เ,นเอาล่างอย่างเดียวก่อนเนาะพี่ครับครับเดี๋ยวบนเอาไว้เอาเอาไว้ที่หลังอบนนี่าบนนี้เอาไว้เสียงโชค อ่าทางไม่ใช่ลอตเตอรี่เนาะเอาล่างไปหาซื้อลอตเตอรี่ลก่อนครับผมครับผมอาล่างอย่างเดียวเขียนไปเลยแอดมินเขียนไปเลยครับล่างอย่างเดียวครับอ่าครับเอฟซีก็เตรียมสมุดประการนะครับเขียนพร้อมกับแอดมินเลยนะครับครับสำหรับในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับของเลขสูตรเนาะของพี่วิระรับเลขสูตรครับรับมางม่าไหรงนครับพี่ มาล่างล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนงวด <Okay. S 2> ที่แล้วนะงวดที่แล้วก็มาล่างล้านเปอร์เซ็นต์สี่ห้าหกสี่ห้าหกเนาะครับสี่ห้าหกครับมวงกลมสี่กับห้านะเน้นห้าทำไงเนาะทีนี้เดี๋ยวสี่กับห้าเนาะตัวนี้ครับครับสี่กับห้าสี่กับห้าครับผมครับไอ สี่ห้าหกไม่หมายถึงเลขเล่จับคู่หรือเลขจับเองให้เป็นเลขหลักใช่ไหมตัวสี่กับห้าตัวเน้นครับตัวเน้นตัวเน้นสี่ห้าหกสี่กับห้าคือตัววิ่งเลยออครับสี่ห้าหกนี่คือตัววิ่งเลยครับผมเอาตัวหลักเลขหลักครับผมมาล้านเปอร์เซ็นต์สามตัวถ้าถ้าจับคู่นี่มีตัวไหนบ้างครับพี่เลขจับคู่ก็เอานะจับเองนะเอฟซีจับเองนะครับมีศูน มีหนึ่งมมีสองมีสามมีเจ็ดมีแปดมมีเก้าครับสุดส่วนหนึ่งนั่นก็ไม่ต้องลงหนึ่งนี่เป็นตัวกันไว้นอกนั้นก็เก็บซีโซ่ก็จับไปแต่อาจารย์จะจับให้นะอเดี๋ยวนักเรี่อธิบายนิดนึงนะครับหมายถึงว่าตัวเลขหลักนี่หมายถึงเลขหลักนี่คือสี่ห้าหกใช่ไหมครับ ถูกต้องครับครับแล้วก็ตัวเน้นก็คือสี่กับห้าถูกต้องครับถูกต้องเน้นนะแล้วถ้าจับคู่ถ้าจับคู่นี่หมายถึงว่าให้เอฟซีจับเองนี่มาจับคู่กับศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้าใช่ไหมครับถูกต้องครับถูกต้องครับเอฟซีชอบชอบห้าแหละห้าห้าแล้วก็ห้าหนึ่ง ห้าสองห้าสามแบบเนี้ยห้าศูนย์แบบเนี้ยก็จับใจห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าแบบเนี้ยคือเอาตัวเลขสามตัวคือเอาตัวเลขสามตัวหลักคือสี่ห้าหกมาจับคู่กับศูนย์หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดเก้าอ่ะอันนี้ถูกต้องถูกให้จับเองด้วยอ่ะทีนี้มาตัวเลขที่จับเองให้จับแต่อาจารย์เน้นให้แล้วว่าสี่กับห้าเป็นตัวเด่นนะบอกเน้นที่สุดคือห้าอเนี่ยแหละบอกตัวเด่นไปแล้ว แต่ถ้าให้อาจารย์จับให้นะครับอาจารย์จับให้มีตัวไหนบ้างครับพี่อ่าจะจับให้นะมีเจ็ดห้าเจ็ดห้าครับผมแปดห้าแปดห้าครับผมเก้าห้าเก้าห้าครับผมเจ็ดสี่เจ็ดสี่ครับผมแปดสี่แปดสี่ครับเก้าสี่เก้าสี่ ครับแค่นี้แหละหกชุดนอกนั้นอาเอฟซี FC ไม่ช่วยก็จับเองมาอยู่แล้วแหละมันมาอยู่แล้วครับจะอาจารย์จะจ,จ,จับถูกก็จับจับถูกก็อยู่ในนี้แหละอยู่ในหกชุดนี่แหละจับไม่ถูกก็อาจารย์เอฟซี FC ไม่ช่วยก็จับเองในในหกขังที่ที่อาจารย์จับมานี่มีตัวเน้นไหมครับมีม,มีมีตัวเน้นครับมีตัวเน้นก็นี่แหละมีเจนะ็ดเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าเนี่ยสามชุดนั่นแหละ เจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าเนาะน้นน้นอยู่สามหางใช่ไหมครับกัดแปดสี่หน่อแค่นั้นแหละมีมีกัดแปดสี่เน้นสามหางใจก็อยากให้เอเอาหมดอ่ะจะได้นอนจะได้ไม่ต้องงงหมดเอาหมดมาอยู่่แหละครับแล้วในในส่วนในส่วนที่ของพี่ชอบเป็นพิเศษเนี่ยมีมีตัวไหนนะครับพิเศษเลยเอาตัวหนึ่งครับหางเดียว พิเศษเนาะครับพิเศษเลยเอาหางเดียวนะครับผมชอบเอาหางเดียวมันแล้วมันชอบหมดอบมีเกตห้าแปดห้าเก้าห้าเนี่ยใจจริงๆอะชอบเป้าห้ากับเกตห้าอืมครับเกตห้าเก้าห้าชอบนะอันนี้อันนี้ล่างอย่างเดียวนะครับพี่ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับเลยครับไม่ต้องกลับล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับเลยถูกต้องครับไม่ต้องกลับเลยครับก็ต้องก็ต้องกลับไว้เผื่อด้วยแหละพี่เผื่อ เผื่อพี่มาเที่ยวเพื่อกับแต่ไี่ดูแลบอ่าไม่ได้กลับเนาะครับไม่มีใครรู้เดี๋ยวให้เอฟซีดูเลยผมเขียนเรียบร้อยนี่นะครับครับเผื่อจานเนี่ยจานนึ่งบ้าที่กินมากเย็บมากครับเอาอันนี้ย่างอนอนญาติลงเบอร์โทรพี่เหมือนเดิมเนาะได้เนาะได้ได้ครับไม่เป็นไรเงินปันให้ด้วยใจเผื่อเอฟซีจะโทร อ่าเป็นจานส่วนตัวเนะาะครับเอฟวีใส่ก็โตมาครับผมอ่ะนี่ตัวเลขตามนี้นะครับก็โชว์ให้ดูข้าสม,มุดประกันเงีไม่ได้เรียกร้องอยากให้ก็ให้ก็ไม่เป็นไรนี่ครับผมให้ด้วยใจครับผมเบอร์โทรอาจารย์วีระนะครับถูกต้องครับอ่าหรือว่าคุณพี่วีระก็สามารถโทรหาอาจารย์ได้นะครับศูนย์แปดศูนย์เก้าสองเจ็ด เก้าสี่หกเจ็ดนะครับครับผมเจลี่พี่อาจารย์จับให้ก็มีแค่หกหางนะครับตัวนี้ก็มีแค่สามหางแค่นี้นะครับส่วนตัววิ่งก็คือตัวนี้วิ่งวิ่งล่างก็คือสีกับ5้านะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นล่างอย่างเดียวให้ fc ไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะวันนี้เราถ่ายทำคลิปวันที่ยี่สิบสอง นะครับ22กุมภาพันธ์2565ัน้าสห้านะครับก็ยังมีเวลานะครับยังมีเวลาส่วนสามส่วนบนนะครับบนแล้วก็สามตระบนเอาไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับตอนนี้อาจารย์ยังยังไม่ยังไม่ได้ทำนะครับก็รอนะครับตอนนี้ก็เอาลั่นไปก่อนนะครับตามนี้นะครับแคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับถ้าชอบก็ เอาไปเป็นแนวทางนะครับถ้าไม่ชอบดูแล้วก็ผ่านๆไปนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับถ้าถ้าไม่ถูกถ้าตัวเลขไม่เข้าก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเป็นเลขสูตรนะครับครับพี่มีอะไรฝากถึงเอฟซีเป็นช่องไหมครับสุดท้ายท้าย,ายสุดอ้าวก็ฝากให้เอฟซีซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยครับสี่เลขล่างที่สี่ห้าหกเน้นเน้นเน้นห้านะครับ เน้นห้าเอาห้าอะไรก็ได้ที่อาจารย์จับไม่ก็มีเ5ดห้าแปดหน้าต้องห้าแค่นี้แหละถ้าถ้าไม่ชอบที่อาจารย์จับให้ก็เอาสี่ห้หกนี่ไปจับกับศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้าจับเองเลยครับครับผมจับหนึ่งหนึ่งนั่นไม่ต้องหลังหนึ่งเนี่ยเด็กเลขเด็กหนึ่งนี่เป็นตัวกัดอยากได้หกตัวหกชุดก็พอครับครับโอเคนะครับครับก็ต้อง ขอขอบคุณอาจารย์นะครับที่ให้แนวทางนะครับขอบคุณพี่เวลระนะครับสาหรับคลิปนี้เอาล่างอย่างเดียวก่อนก็เอฟซีก็รอบนอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่บนบนเนี่ยอยากให้เอฟซีเล่นหนักๆเลยจะได้รวยทีให้เต็มที่เลยเนี่ยไม่ต้องกลับด้วยบนก็แจ้งกันไม่ต้องกลับครเบอะเลยวันนี้ก็รออีกคลิปหนึ่งเนาะรออีกคลิปหนึ่งหลังจากคลิปนี้ไป บนนี่จะใกล้ๆวันพี่ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับบนครับก็ได้แหละประมาณยี่สิบห้ายี่ิหกน็นะนะเอาเอาเป็นยี่หกแล้วกันพี่เนาะครับครับได้ครับผมเอาเป็นยี่หกแล้วกันเดี๋ยวผมโทรหาพี่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่วีระนะครับที่ให้แนวทางนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่ครับพี่สวัสดีครับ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 ขอ FC ไว้พร้อมในปี FC ทุกคนโชคดีครับครับผมสวัสดีครับ